สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำไตปลานะคะ แกงไตปลาจ้ะ ใช้แกงไตปลาแห้งนะคะ เราจะมาแกงไตปลากันจ้า ไปกันเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำพริกแกงไตปลาจ้า พริกแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะ แกงไตปลาก็เดือดแล้ว ใส่มะเขือลงไปจ้า ใส่มะเขือลงไป ต่อด้วยนี่เลย แครอทค่ะ เราใส่แครอทแทนฟักทองนะคะ ฟักทองเราไม่มีจ้า แล้วก็ใส่แครอทไปเลย ใส่หน่อไม้จ้ะ ใส่หน่อไม้ รอให้มะเขือแครอทสุกนะคะ แล้วก็เราก็ถั่วฝักยาวลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ตะแดง ลูกชิ้นจ้า เนื้อปลาทูจ้ะ นัวๆ ไปเลย ทีนี้เราก็รอให้สุกนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้แกงไตปลาของเราก็สุกเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปจ้า เป็นอันเสร็จจ้า
Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul. Help her out, grab a towel. But they cheer to the governor while the beer
สวัสดีจ้า แกงไตปลาแห้งจ้ะ นี่เลยจ้ะ ข้นๆ ข้นๆ เลยจ้า ผักเยอะๆ แซ่บนัวแน่นอน มาเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ ปลาค่ะ ผักก็จะมีกระเจี๊ยบ แล้วก็มะระขี้นกนะคะ แครอทค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย หอมแดง แตงกวาค่ะ กระชาย ต้านโควิดนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วย ดอกอัญชัน แล้วก็ แต๊แดม ถั่วพูค่ะ แล้วก็ยอดทานตะวันนิดหน่อย กิ๋นกั๋นเลยจ้า หอมหัวใหญ่ ถั่วพูค่ะ แครอท กระเจี๊ยบสดค่ะ มะระขี้นกค่ะ หอมแดง ลูกชิ้นค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรเลยอะค่ะ ของพี่หมูหวานจ้ะ อร่อยมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เนื้อปลา ดอกอัญชันจ้า หอมแดงค่ะ มะเขือจ้ะ ถั่วพูกรอบๆ เข้ากันได้ดีค่ะ อร่อยมาก หน่อไม้ หอมหัวใหญ่จ้า ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย